อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะถิทางจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปาสันติสีเนหังมาตา มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิ เทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวัตตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมามะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังปาลีลาหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสัทถังอุตตมังวลังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทานัง ยะสังทาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวัตตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพ ชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปาลีลาหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะถิทางจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกาลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปโพตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณี จินดาปิยัง จินดาปิยังจะท่านางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปาสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังปาลีลาหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสัทธังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคา วูปสเมนตุเต